ถ้าจะหาคอนโดในทำเลพญาไทที่มีพื้นที่ส่วนกลางกว่า สี่พันห้าร้อย ตารางเมตร ส่วนกลางจัดเต็มจัดจ้าน ให้คุณใช้ชีวิตได้ทุก activity และยังมีห้องให้เลือกตั้งแต่ ยี่สิบห้า ตารางเมตร ไปจนถึง หนึ่งร้อย ตารางเมตร
เราสองคนนะคะจะพามาชมโครงการ XT Phayathai กับราคาเริ่มต้น สี่จุดเก้าเก้า ล้านบาทค่ะ
สวัสดีค่ะ จิ๊บ ซี อี โอ อสังหาเรื่องจิ๊บๆค่ะ
ฟ้า Senior Property Consultant Wetini Estate ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่โครงการ XT Phayathai นะคะ คอนโดแบรนด์ไลฟ์สไตล์ของแสนสิรินะคะ ซึ่งถือว่าเป็นคอนโดที่มีความน่าสนใจกว่าคอนโดอื่นๆของแสนสิริเลย ปกติเราจะเห็นแบรนด์แสนสิริมีคอนโดมากมาย ไม่ว่าจะเป็น D Condo The Line นะคะ แต่โครงการในตระกูล XT ค่ะ มีทั้งหมด สาม location ค่ะ ที่แรกก็จะเป็นในส่วนของเอกมัย แล้วก็จะมา XT ห้วยขวาง แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่ XT พญาไทนะคะ ซึ่งมีความน่าสนใจคือทั้ง สาม XT ใน สาม location สามารถแชร์ส่วนกลางร่วมกันได้ สมมุติเราเป็นลูกบ้านของ XT ห้วยขวาง อยากจะมาใช้พญาไทก็จะมีส่วนของส่วนกลางที่มาร่วมใช้กันได้ วันนี้ค่ะ XT พญาไทนะคะ ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะ ที่เราจะมารีวิวนะคะ พร้อมส่วนกลางจัดเต็มจริงๆนะคะ ที่สำคัญอยู่ในทำเลที่เป็นเหมือน medical hub มีความน่าสนใจหลากหลายอย่างเลยค่ะ
ค่ะ ทั้งใกล้โรงพยาบาลนะคะ ใกล้สถานศึกษาและใกล้ Transportation นะคะ ที่นะคะครบวงจรมากเลยค่ะสำหรับโครงการนี้ค่ะ
ก็จะสวยงามขนาดไหน มีความน่าสนใจยังไง วันนี้เราสองคนจะพาไปชมกันค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
มาพูดถึงทำเลของ XT พญาไทกันค่ะ
ตั้งอยู่บนถนนศรีอยุธยานะคะ ซึ่งสามารถเชื่อมต่อไปถนนเพชรบุรี และไปยังถนนพญาไทได้อย่างสะดวกเลยค่ะ รวมถึงนะคะอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้า สาม สายค่ะ บี ที เอส Airport Link สถานีพญาไทและรถไฟฟ้าสายสีส้ม ซึ่งจะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ
คอนโดนี้ค่ะเหมาะกับคนที่ทั้งอยากจะซื้อเป็นบ้านหลังแรกนะคะ เป็นบ้านแบบ first jobber นะที่ทำงานในย่านนี้นะคะ หรือใครที่อยากจะเป็น second home ค่ะ ที่ว่ามันก็เหมาะตรงที่ว่ามันมีห้องให้เลือกค่อนข้างหลากหลายขนาด จุดเด่นเลยก็คือจะเป็นโซนเขาเรียกว่า medical hub เนาะ เพราะว่าใกล้โรงพยาบาลชั้นนำในกรุงเทพมหานครหลากหลายโครงการนะคะ อย่างเช่นพญาไทเนาะ
ไทยค่ะ แล้วก็ยังมีใกล้ราชวิถีด้วยค่ะ โดยโครงการนี้นะคะก็ยังมีตึกทั้งหมดนะคะ สอง ตึกค่ะ สอง อาคารนะคะ สูง สี่สิบเอ็ด ชั้นและ สามสิบเจ็ด ชั้นค่ะ จำนวนยูนิตทั้งหมดนะคะ ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ยูนิตค่ะ แล้วที่จอดรถก็ยังมีประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพาไปเดินดูส่วนกลางกันดีกว่า เพราะส่วนกลางที่นี่คือเยอะและใหญ่มากๆ คือคิดว่าเดินหนึ่งวันเนี่ยยังไม่รู้จะครบเลยหรือเปล่านะคะ
ไม่พอเลยค่ะ
แล้วก็จะพาไปดูห้องตัวอย่างด้วยค่ะ เดี๋ยวตามจิ๊บกับฟ้าไปดูเลยค่ะ มาในส่วนแรกค่ะหลังจากที่ขับรถเข้ามาก็จะเจอในส่วนของ XT Club ค่ะซึ่งเป็นพื้นที่ที่ลูกบ้าน XT แต่ละที่สามารถมาใช้บริการได้ค่ะ
ค่ะ ไม่ว่าเราจะอยู่ XT ที่ไหนนะคะ เราก็สามารถมาใช้บริการที่ XT พญาไทได้ค่ะ โดยพื้นที่ส่วนนี้นะคะ เรียกว่า Event Space ค่ะ สมมุติถ้าลูกบ้านนะคะ เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ต่างๆ อยากจะมารีวิวสินค้า ก็สามารถมาใช้บริการตรงนี้ได้ค่ะ เพื่อทำการรีวิว
พื้นที่ตรงนี้มันตอบโจทย์ทั้งคนที่เป็นเจ้าของกิจการแหละแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะมี activity ที่ผ่อนคลายก็สามารถมาใช้พื้นที่ส่วนนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ แล้วล็อบบี้นะคะ ยังไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะคะ เราจะมีทั้งล็อบบี้ A และล็อบบี้ B ค่ะ ที่สามารถเดินเชื่อมกันได้ค่ะ
มีส่วนกลางอีกเยอะมากๆเลยหลายชั้นมากๆเลยใช่ไหมคะพี่ฟ้า
ใช่ค่ะ จะมีชั้น แปด ชั้น สิบหก ชั้น ยี่สิบแปด สามสิบเจ็ด และ สี่สิบเอ็ด ด้วยค่ะ
เยอะมาก สี่พันห้าร้อย ตารางเมตรตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ และตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น แปด ค่ะ เป็นส่วนกลางที่เหมือนไม่ได้อยู่ในคอนโดเลยค่ะทุกคน มีความพิเศษก็คือตรงนี้เนี่ยเป็นเหมือน education playground ค่ะ
ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ทางสมิติเวชเนี่ยก็ได้รับรองนะคะว่าเป็นเพจเก่าที่ปลอดภัยสำหรับเด็กๆค่ะ
ที่สำคัญคือภายในชั้นนี้นะคะ มีกิจกรรมให้เด็กๆได้มาฝึกกล้ามเนื้อนะคะ มีกิจกรรมต่างๆที่รองรับพัฒนาการของน้องๆหนูๆด้วย
ตรงนี้นะคะยังมีช่องที่ทำให้ลมและอากาศนะคะ ไหลเวียนแสงก็เข้ามาได้ด้วย
แล้วก็ถ้าเกิดสมมติเราอยู่ห้องบนชั้นตั้งแต่ชั้น แปด ถึงชั้น สิบหก นะคะ ก็สามารถที่จะมองลงมาบริเวณนี้ได้นะคะ เพราะว่าชั้น แปด ถึงชั้น สิบหก เนี่ยจะเป็นมีในส่วนของห้องที่เป็น Single Corridor ด้วยค่ะ และชั้นนี้นะคะเป็นชั้นที่เชื่อมต่อไประหว่างตึก A กับตึก B ค่ะ
ค่ะ ซึ่งตึก A กับตึก B นะคะ ก็สามารถเชื่อมกันที่ได้ที่ชั้น แปด ชั้นล็อบบี้ และชั้น สิบหก ค่ะ นอกจากชั้น แปด แล้วนะคะ เรายังมีส่วนกลางที่ชั้น สิบเอ็ด ค่ะ ซึ่งเขาเรียกว่า Wrap Garden เราสามารถมานั่งผ่อนคลายอ่านหนังสือ หรือจะฟังเพลงนะคะ ซึ่งเป็นส่วนตัวมากๆเลยสำหรับคนที่อยู่ชั้นนี้ มาที่ตัวชั้น สิบหก นะคะ จะมีสวนที่เขาเรียกกันว่า Forest Canopy ซึ่ง Forest Canopy เนี่ยจะมีสวนทั้งด้านซ้ายด้านขวาของโครงการนะคะ แล้วก็ยังมีแสนสิริ Backyard ที่ลูกบ้านสามารถมาเก็บผลผลิตนะคะ พืชผักสวนครัวไปทำกับข้าวของตัวเองได้ค่ะ ขึ้นมาที่ชั้น ยี่สิบแปด ของอาคาร A นะคะ ก็จะมีส่วนที่เรียกว่า Lookout Point ซึ่งตัว Lookout Point เนี่ยเราสามารถขึ้นมานั่งผ่อนคลาย take view เมืองกรุงเทพได้ถึง สองร้อยเจ็ดสิบ องศาค่ะ ทำให้เราเห็นวิวเกือบทั่วกรุงเทพเลยค่ะ มาต่อกันที่ชั้น สามสิบเจ็ด ของอาคาร B นะคะ จะมีสระว่ายน้ำชื่อ Energetic Lap Pool ซึ่งจะเป็นสระระบบเกลือที่ยาวประมาณ ยี่สิบห้า เมตร ซึ่งในชั้นนี้นะคะ ก็ยังมีห้องฟิตเนสที่ใส่เครื่องออกกำลังกายไว้หลากหลาย มีทั้งแบบ cardio และแบบ weight training ให้เพื่อนๆ พี่ๆ นะคะ ที่มาเล่นฟิตเนสที่โครงการนี้ได้รู้สึกออกกำลังกายนะคะ ครบวงจรเลยค่ะ
นอกจากนี้นะคะในส่วนของล็อบบี้ยังมี Meeting Room ค่ะ สามารถที่จะให้เพื่อนมาประชุมตรงนี้ได้ หรือเราก็นั่งประชุมนั่งทำงานตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็มีในส่วนของ Library Garden สามารถทำงานไปนะคะ แล้วก็ Take View สวนไปได้ด้วยค่ะ แล้วจุดเด่นตั้งตระหง่านอยู่ตรงนี้นะคะ คือ Man Made Bird Nest นะคะ สีชมพูแบบว่าสดใสมากๆ เป็นอารมณ์ sculpture เก๋ๆค่ะ วางอยู่ตรงกลางระหว่างล็อบบี้ A และล็อบบี้ B ค่ะ และตอนนี้เราอยู่บนชั้นสูงสุดของอาคาร A นะคะ ชั้น สี่สิบเอ็ด ซึ่งทั้งชั้นเนี่ยจะเป็นส่วนกลางที่ถือว่าจัดเต็มมากๆเนาะ คือบางทีเราซื้อคอนโดค่ะ ห้องเราไซส์เล็กก็จริง แต่การมีพื้นที่ส่วนกลางที่ใหญ่ทำให้เราเหมือนเป็นเจ้าของพื้นที่ส่วนกลางนี้ด้วย
อย่างห้องนี้นะคะก็จะเรียกว่า Super Living Room ค่ะ โดยห้องนี้ก็จะมีทั้งนะคะโต๊ะสนุกนะคะ มีที่นั่งชมวิวให้เล่นด้วย
แล้วก็คือใครที่อยากจะจัดปาร์ตี้นะคะ ห้องนี้ก็สามารถที่จะมาจัดปาร์ตี้เป็นปาร์ตี้วันเกิด หรือว่าจะมานั่งประชุมนะคะ แล้วก็ดูวิวไปก็ได้เนาะ ความน่าสนใจของโครงการแสนสิริคือเขาทำพวก landscape กับเรื่องของสวนค่อนข้างดีนะคะ แม้จะอยู่บนตึกสูงเขาก็จะลงต้นไม้ใหญ่ไว้ทำให้เราได้พื้นที่สีเขียวในทุกพื้นที่เลยค่ะ
แล้วโครงการนี้นะคะในชั้น สี่สิบเอ็ด เนี่ยยังมีสระว่ายน้ำอีกสระหนึ่งค่ะ โดยที่สระว่ายน้ำนะคะ สามารถ take view ได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ สระว่ายน้ำนี้ก็ยังมีสระเด็กด้วย แล้วก็จะมีจากุชี่ด้วย ไว้ให้เผื่อพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ พาลูกๆหลานมาเล่นได้ค่ะ
มองไปถึงมหานคร มองไปถึงตึกใบหยก ถ้าเกิดมีการจัดอีเวนต์จุดพงจุดพลุอะไรใดๆนะคะ ก็คือเราก็จะมองเห็นจากสระว่ายน้ำของเราเลย ไม่ต้องแบบไปแย่งคนอื่นดูเลย แล้วก็จริงๆเรามีสระว่ายน้ำที่ชั้น สามสิบเจ็ด บนอาคาร B ด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ได้ทั้งสองสระคืออยู่อาคารไหนก็ใช้ส่วนกลางได้ทั้งหมดเลยค่ะ
ยังมี Secret Theater ค่ะ โดยตัว Secret Theater นะคะ ก็จะเป็นห้องดูหนังส่วนตัวค่ะ ซึ่งถ้าเรามีเพื่อนนะคะ หรือมีพี่ๆนะคะ อยากพามาดูหนังที่ห้องนะคะ ก็สามารถมาดูได้เป็นการส่วนตัวได้เลยค่ะ
ถือว่าทำออกมาได้แบบเออห้องใหญ่นะรองรับได้หลายที่นั่งเลย และที่สุดท้ายที่น่าสนใจคือจะเป็น co-kitchen พื้นที่ตรงนี้คือเตรียมในเรื่องของอุปกรณ์ในการทำครัวนะคะ หรือใครที่อยากจะจ้างเชฟอยากจะทำเองก็สามารถที่จะทำได้นะคะ โดยที่ห้องนี้ค่ะรองรับที่นั่งประมาณ สิบถึงสิบสอง ที่นั่งได้เลย ก็ห้องค่อนข้างใหญ่ เวลาเราซื้อคอนโดอ่ะเราไม่ได้เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์แค่ภายในห้องชุดเล็กๆของเราเท่านั้นนะคะ การซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่มีส่วนกลางเยอะจัดเต็มแบบนี้ นอกจากจะเป็นข้อดีของเรื่องการใช้ชีวิตของเราแล้วการขายต่อในอนาคตจิ๊บว่ามันก็เป็นสิ่งสำคัญว่าคนที่จะมองหาคอนโดที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนคนนั้นได้ และที่ไหนที่สามารถมีทั้งแบบ sharing facility ได้อย่าง XT นะคะ ก็จะเป็นจุดเด่นหนึ่งที่ทำให้การซื้ออสังหานะคะ มีความน่าสนใจและราคามีการปรับขึ้นในอนาคต ก็ถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะได้ private consult อยากจะนัดเยี่ยมชมโครงการ ไม่ว่าจะเป็นคอนโด XT หรือโครงการไหนๆในกรุงเทพมหานครสามารถติดต่อนะคะ รับ private consult นะคะ จากทีมงานผู้เชี่ยวชาญของอสังหาเรื่องจิ๊บๆได้เลยนะคะ เราไปดูห้องตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ ว่าจะน่าสนใจขนาดไหน
ถ้าพูดถึงห้องนะคะของโครงการ XT Phayathai ห้องเราจะเริ่มอยู่ที่ไซส์ ยี่สิบห้าจุดสอง ตารางเมตรจนถึง สามสิบสี่ ตารางเมตรค่ะ แต่ว่าตอนนี้โครงการขายใกล้จะหมดแล้ว วันนี้ฟ้าเลยอยากพามาดูห้องตัวอย่างไซส์ สี่สิบสอง ตารางเมตรค่ะ มาเริ่มกันที่ตัว digital door lock นะคะ ตัวนี้นะคะโครงการจะแถมมาให้ด้วยเลย ซึ่งตัวนี้จะใช้ยี่ห้อ Igloo Home นะคะ สามารถเข้าห้องได้ทั้งหมด สาม ระบบค่ะ ก็จะสามารถใช้รหัสผ่านนะคะ ใช้การ์ดแล้วก็ใช้กุญแจค่ะแล้วเดินมาตรงนี้นะคะ เราก็จะเจอกับเคาน์เตอร์ครัวค่ะ ที่โครงการแถมมาให้ โครงการก็จะมีเตาไฟฟ้ากับเครื่องดูดควันให้นะคะ ซึ่งเป็นยี่ห้อเมกค่ะ แล้วก็ตรงนี้ความพิเศษของโครงการนี้นะคะ ด้วยตัวซิงค์ล้างจานเนี่ย ก็จะมีตัวปิดซิงค์ล้างจานให้ด้วย ซึ่งทำให้เรามีพื้นที่ในการเตรียมอาหารเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ ยังจะมีตู้ชั้นครัวนะคะ ที่แถมมาให้ แล้วก็มีช่องใส่ไมโครเวฟให้ด้วยค่ะแต่ถ้ามามองที่ด้านนี้นะคะ เราจะเจอกับห้องน้ำค่ะ ตัวห้องน้ำเนี่ยเราจะแถมตัวสุขภัณฑ์มาให้นะคะ ใช้ยี่ห้อคูลเลอร์นะคะ แล้วก็ห้องน้ำจะแบ่งเป็นโซนเปียกกับโซนแห้งค่ะ โดยมีฉากกั้นอาบน้ำนะคะ กั้นไว้ให้ค่ะ กระจกห้องน้ำนะคะ ก็จะมีไฟซ่อนอยู่ในกระจกด้วย เปิดเข้าไปยังเป็นตู้เก็บของค่ะ เราสามารถเก็บครีมเก็บของของเรานะคะ ไว้ในห้องได้อย่างเรียบร้อยเลยค่ะ ทำให้ไม่เกะกะสายตาด้วย
สำหรับ layout ห้องนี้จริงๆจิ๊บว่ามันมีความน่าสนใจค่ะ ปกติแล้วเราจะเห็นเป็นห้องถ้า สี่สิบ ตารางเมตรก็จะกั้นห้องโดยที่เป็นแบบผนังทึบเนาะ แต่ห้องนี้เพื่อความโปร่งนะคะ ก็คือเขาจะกั้นเป็นทั้งหมด สาม ตอน โซนแรกคือจะเป็นโซนห้องครัว แน่นอนแบ่งแยกกระเบื้องเลย เป็นกระเบื้องที่สามารถเช็ดล้างทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ แล้วก็มาส่วนของ living ค่ะ เป็นกระจกใสกั้นเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของห้องนอนซึ่งจะกั้นกระจกอีกทีหนึ่งนะคะทำให้แสงนะคะที่เปิดรับแสงจากตัวห้องนอนนะคะ ยาวไปถึงห้องครัวได้เลยเนาะ เพราะเป็นกระจกใสที่เป็น full height เลยนะคะ เพดานสูงอยู่ที่ สองจุดเจ็ด เมตรค่ะไซส์ห้องเนี้ยค่ะมันจะเป็น layout ที่เหมาะสำหรับการอยู่ประมาณ หนึ่ง คนละกันจิ๊บว่าแต่เป็น หนึ่ง คนที่อยากจะได้ห้องที่เป็นไซส์ใหญ่ เพราะในเรื่องของความ privacy ถ้าเกิดอยู่ สอง คนมันอาจจะต้องติดเป็นลักษณะของผ้าม่านกั้นไว้นิดนึงเนาะ มันจะได้คนที่อยากจะอยู่ห้องนั่งเล่น หรืออยากจะอยู่ห้องนอนจะได้แบ่งการใช้งานที่ชัดเจน ห้องนอนจะใหญ่ในลักษณะของการที่จะใส่ตู้เสื้อผ้า อันนี้เขาแบบบิวสี่บานเต็มเลยนะคะ ก็ถือว่าเก็บเสื้อผ้าได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ หรือถ้าใครเสื้อผ้าน้อยแต่อยากติดทีวีตรงนี้ก็สามารถที่จะทำได้ และตรงมุมนั้นของห้องนะก็สามารถที่จะใส่โต๊ะทำงานหรือโต๊ะเครื่องแป้งได้ด้วยนะ อีกจุดหนึ่งค่ะทุกคนคือด้วยความที่พื้นที่ใช้สอยในคอนโดราคามันสูงขึ้นเรื่อยๆเนาะเขาก็เลยตัดในส่วนของพื้นที่ระเบียงออก คือจะไม่ได้มีระเบียงค่ะทุกคน แต่จะมีพื้นที่เอาไว้ใส่เครื่องซักผ้าไว้ด้านนอกนะคะ ก็สามารถที่จะไปใช้ซักผ้าตรงนั้นได้ หรือถ้าจะตากผ้านะคะ อาจจะต้องติดตั้งเป็น built-in นะคะ ราวแขวนเสื้อไว้ด้านบนนะคะ ก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ
และนี่คือ สอง ห้องนอนไซส์ใหญ่สุดของโครงการค่ะ จะมีไซส์อยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ตารางเมตรนะคะ ตัวนี้ก็จะแถมเป็น หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์มาให้ด้วยนะคะ ห้องครัวก็จะมีลักษณะเป็น L shape ค่ะ แล้วก็จะมีกระจกปิดกั้นให้ด้วยนะคะสำหรับเป็นทำเป็นครัวปิดได้ค่ะ เวลาเราทำอาหารนะคะ ก็จะไม่มีกลิ่นค่ะ ห้องน้ำนะคะ โครงการนี้นะคะ สอง ห้องนอนนี้จะมีให้ สอง ห้องน้ำด้วยกันค่ะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำที่ใช้เป็นของห้องน้ำสองและห้องน้ำของแขกด้วยค่ะและยังมีตู้เก็บของนะคะที่สามารถติดตั้งเครื่องซักผ้านะคะ อยู่ข้างในตู้นี้ไว้ได้ด้วยค่ะ มาดูส่วนของห้องอเนกประสงค์ของห้องนี้นะคะ ห้องนี้นะคะ โครงการก็จะมีแอร์ติดตั้งมาให้ด้วยค่ะ ซึ่งห้องนี้เราสามารถทำเป็นอีกหนึ่งห้องนอนได้ค่ะ สามารถใส่เตียง สามจุดห้า ฟุตได้ หรือจะ adapt เป็นห้องทำงาน หรือจะเป็นห้องแต่งตัวอีกห้องหนึ่งก็ได้ค่ะ
ตรงกลางห้องค่ะจะถูกดีไซน์เป็นที่ในส่วนของ dining area ค่ะ จริงๆเขาเซตมาประมาณ หก ที่นั่งนะคะ ก็เหมาะกับคนที่อยู่อาศัยแหละประมาณ สี่ถึงหก คนเนาะแต่ถ้าเกิดเรามีเพื่อนๆมาจะเป็นเก้าอี้เสริมก็ยังทำได้ค่ะ ความน่าสนใจของห้องนี้ค่ะ คือเป็นห้องค่อนข้างยาวนะคะ แล้วก็ออกแบบในส่วนของห้องนอนเนี่ยไว้อีกมุมหนึ่งส่วนห้องนั่งเล่นเนี่ยจะเชื่อมต่อจาก dining นะคะ มาเป็นโซนของ living area ค่ะทุกคน living area จิว่ามันก็อาจจะแบบไม่ได้ใหญ่มากถ้าเทียบพื้นที่ หนึ่งร้อย ตารางเมตร เพราะพื้นที่เนี่ยถูกแบ่งส่วนไปในส่วนของห้องนอนให้มีขนาดที่ค่อนข้างกว้างนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะทุกคนเนี่ยที่เห็นว่าเฮ้ยฝั่งนี้เป็นผ้าม่าน ฝั่งนี้ก็เป็นในส่วนของกระจกนะคะ นี่ก็เป็นกระจกเหมือนกัน เนื่องจากเวลาเราอยู่คอนโดใช่ไหมคะ เราต้องการอากาศหมุนเวียนภายในห้องจะต้องมีทิศที่ลมเข้า แล้วก็ทิศที่ลมออก โดยปกติแล้วเราอยากให้ลมเข้าห้องเราก็ไปเปิดประตูใช่ไหมคะ แต่มันจะไม่ private ค่ะทุกคน ที่นี่เขาเลยออกแบบนะคะ ที่สามารถเปิดกระจกระเบียง รับลมเข้ามา แล้วก็เปิดในส่วนของบานกระทุ้งนะคะ เพื่อให้ลมออกไป ventilation หรืออากาศภายในห้องจะได้หมุนเวียน หรือบางทีถ้าเกิดอากาศเย็นๆนะคะ เราก็สามารถรับลมโดยที่ไม่ต้องเปิดแอร์ก็ได้นะคะ แต่อาจจะต้องเช็คเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า นิดนึงเนาะ ในส่วนของระเบียงอาจจะทำมาขนาดไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็ยังมีพื้นที่ที่ใส่สำหรับโต๊ะไว้นั่งเล่น แล้วก็ใส่ต้นไม้ที่เราชอบไว้ตรงระเบียงได้ด้วยค่ะ
และนี่คือห้องนอนที่สองนะคะ ปกติห้องนอนที่สองเนี่ยของโครงการอื่นๆนะคะ จะสามารถใส่เตียงได้แค่ สามจุดห้า ฟุต แต่โครงการนี้เขาใส่ให้ถึง ห้า ฟุตได้ค่ะ หรือถ้าเราจะใส่ถึง หก ฟุตก็ได้เลย แต่อาจจะไม่มีพื้นที่ในการเดินรอบๆทางฝั่งนู้นนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ เราก็สามารถบิวตู้ได้นะคะ สามารถบิวตู้พื้นถึงฝ้าเลยจะได้เก็บของได้เยอะๆค่ะ ส่วนตรงช่วงปลายเตียงนะคะ เราสามารถใส่เป็นโต๊ะทำงานค่ะ หรือชั้นวางทีวีนะคะ เพราะว่าเราจะมีตัว outlet ของทีวีติดตั้งไว้ให้แล้วค่ะและความพิเศษของห้องนอนที่สองที่นี่นะคะ เราจะได้กระจกนะคะ เป็นกระจกเข้ามุมค่ะ ทำให้เราสามารถเทควิวได้สองด้านเลย ค่อนข้างสบายตาเลยค่ะ
แล้วห้องนี้ค่ะคือเป็น Master Bedroom สำหรับ สอง ห้องนอนห้องนี้นะคะ ก็ขนาดใหญ่เลยแหละ เหมือนอารมณ์อยู่บ้านเลยนะคะ ทีนี้ห้องเนี่ยก็จะมีการแบ่งสัดส่วนการใช้งานที่โอเคเลย อย่างเตียงเนี่ยใส่ได้ประมาณ หก ฟุตเหลือๆนะคะ หรือเดี๋ยวนี้เขามีเตียง เจ็ด ฟุตนะคะก็สามารถใส่ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตู้เสื้อผ้าค่ะที่นี่แบ่งเป็น สอง ฝั่ง ด้านปลายเตียงยังมีพื้นที่เหลือค่อนข้างเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ จริงๆแล้วไอเดียว่าเราจะแบบ built-in เป็นชั้นเก็บของนะคะ น่าจะได้ใช้พื้นที่ที่คุ้มค่ากว่าแหละ แล้วก็ที่สำคัญค่ะในบริเวณนี้เองเนี่ยเขาให้ความสำคัญเรื่องของช่องลมพอสมควรนะสำหรับโครงการนี้ อย่างตรงนี้ค่ะมันเป็นในส่วนของกระจกที่สามารถเปิดได้ แล้วเขาก็มีไม้ระแนงนะคะที่กันตกนะคะ และเชื่อมไปที่ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำนี้เป็นห้องน้ำส่วนตัวของห้องนี้เลยนะคะ ที่สำคัญค่ะ มีอ่างอาบน้ำเพิ่มมาให้ แล้วก็กั้นแยกในส่วนของ shower และอ่างอาบน้ำให้สามารถใช้งานพร้อมกันก็ได้นะคะ หรือว่าใครที่แบบอยากที่จะอาบน้ำนะคะ หรืออยากที่จะลงอ่างนะคะ มันไม่ต้องแบบปีนขึ้นไปอาบน้ำนะคะ ก็ถือว่าสะดวกมากๆเลยค่ะ สำหรับโครงการ XT Phayathai ในมุมมองของจิ๊บนะคะ ก็ถือว่าเป็นคอนโดที่จะบอกว่า area เนี้ยมันไม่ค่อยมีคอนโดใหม่เกิดขึ้นสักเท่าไหร่ด้วยที่ดินที่ส่วนใหญ่ถูกพัฒนาเป็น office building โรงพยาบาล ถือว่าเป็นทำเลที่น่าสนใจสำหรับคนที่อยากจะซื้ออยู่เอง แต่ในเรื่องของการลงทุนนะ เดี๋ยวพี่ฟ้าลองเล่าให้ฟังนิดนึงถ้าเกิดจะซื้อลงทุนตอนนี้ค่าเช่าหรือว่าห้องแต่ละแบบเนี่ยปล่อยเช่าได้ประมาณเท่าไหร่
ค่ะสำหรับการปล่อยเช่าของโครงการนี้นะคะ เรียกได้ว่ามีกลุ่มลูกค้านะคะ ที่ต้องการเช่าอ่ะค่อนข้างจะเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมอพยาบาลนักศึกษาหรือพี่พนักงานออฟฟิศค่ะ รวมไปถึงอาจจะมีคนต่างชาติด้วยค่ะ โดยที่โครงการนี้นะคะ ค่าเช่าต่อตารางเมตรนะคะ จะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทต่อตารางเมตรค่ะ
โครงการ XT Phayathai ค่ะเขาจะแตกต่างจากคอนโดที่อยู่บริเวณนี้พอสมควรด้วยเรื่องของส่วนกลางแล้วก็ราคา เรื่องของราคาที่เนี่ยคือ average จริงๆ จะอยู่ที่ประมาณแสนกลางๆ ถึงแสนปลายๆ แล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นละกัน ใครที่สนใจห้องแบบไหนคือติดต่อเรามาได้เนาะเพราะบางครั้งเรามีราคาหลังบ้านหรือว่าราคาที่ห้องหลุดมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นราคาพิเศษ เพราะฉะนั้นเทคนิคในการซื้อโครงการที่มีจำนวนยูนิตค่อนข้างเยอะจิ๊บมองว่าคือการเลือกห้องอาจจะไม่ต้องสูงมาก หมายถึงว่าชั้นยิ่งสูงเนี่ยมันจะยิ่งแพงเราอาจจะเลือกชั้นกลางๆในราคาที่ย่อมเยาเพื่อซื้อปล่อยเช่า หรือถ้าใครอยู่เองชอบวิวสูงอันนั้นไม่ติดคือเราเอาความชอบเป็นหลัก แต่ถ้าในแง่ของการลงทุนเนี่ยต้นทุนของห้องเนี่ยค่อนข้างสำคัญเลยทีเดียว ถ้ามีคำถามว่าเอ้าแล้วห้องที่ชั้นสูงจะปล่อยเช่าได้ดีกว่าห้องชั้นเตี้ยหรือเปล่า ในมุมมองจิ๊บนะ ต่างกันหลักร้อยหลักพัน เพราะฉะนั้นเลือกห้องที่ราคาดีไว้ก่อน และที่สำคัญใครที่อยากจะได้เป็น second home เลย ที่นี่ก็ถือว่าตอบโจทย์ทั้งกลุ่มที่เป็น first jobber เพิ่งเริ่มทำงาน แล้วอยากได้แบบคอนโดในทำเลนี้ หรือคนที่เป็นครอบครัวนะคะ อยากได้ได้ห้องที่ไซส์ใหญ่หน่อย แล้วก็มี activity ภายในคอนโดที่สามารถร่วมทำกันได้ทั้งครอบครัวเลย ก็ถือว่าโครงการนี้น่าสนใจค่ะ
สำหรับใครที่สนใจโครงการนี้นะคะ หรือโครงการอื่นๆ สามารถติดต่อพวกเราทีมอสังหาเรื่องจิ๊บๆ เพื่อรับบริการ private consult ค่ะ
เรานะคะมีราคาและโปรโมชั่นที่ดีที่สุดจากหลายแบรนด์ดังนะคะ และเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารอสังหา โปรโมชั่นดี โปรโมชั่นเด็ดนะคะ สามารถติดตามอสังหาเรื่องจิ๊บๆได้ทุกช่องทางเลยค่ะ คราวหน้าจิ๊บจะพาไปชมโครงการไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ